ยินดีต้อนรับสู่ ROV
そうはさせねえ。まだまだこれから。
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
じゃあまあ、仕上げといくか。
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
ถอยเหอะไหว้ละ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
โจมตีป้อมศัตรูเลย ช่วยดู วอลไฮโจมตี
ไปเลย หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
Dragon and Slayer have appeared.
ช่วยดู อิลูเมีย
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
ราชินีพูดกระแสความ
ดีมาก
ตามผ่านแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป จงส่องสว่าง เดี๋ยวตามไป เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ เยี่ยม
ถอย ถอย
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
จงเป็นของฉันซะ
ความไม่แน่นอน
เลือดของเลือดอสูรผลิบาน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปเลย ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
ช่วยดู วอลไฮ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood! An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ถอย
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
Your team has destroyed a tower.
Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
เยี่ยม ไปเลย
Slayer has been defeated.
เมื่อกระแสความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป เยี่ยม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
เคลียร์ creep เลน Dark ที ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Here's some fresh air!
ราชินีต้องหลับ
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
Your tower has been destroyed.
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have been defeated.
น่าจะ
skill ultimate ขอโทษด้วย
ใหญ่ๆเลย
I have your back. Whistling to the stars!
โจมตี คาเฟนี่คลิปเลน มังกรที
Your tower has been destroyed.
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทาง
Holy Dragon has been defeated.
เยี่ยม
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย
Shut down. Enemy double kill.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
Dark Slayer has been defeated.
แต่ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟ้าสาง แล้ว
Your team has destroyed a
ได้เวลาออกเดินทาง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
tower. An ally has been defeated.
Here's some
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บดูความไม่แน่นอน ไปเลย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Chiming chorus.
โจมตี
เยี่ยม
ซินเนสเทรียฉันจะไปเลนกลาง
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน โจมตี กาลี
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
An enemy has been defeated.
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
An ally has been defeated. Ultimate.
ไปเลย
You have defeated an enemy.
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
Dark Slayer has been defeated.
Ultimate.
รวมตัว
เยี่ยม
Onslaught. An ally has been defeated.
ช่วยดู
จาง
เอเลนดอร์
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดูความไม่แน่นอน
Shut down.
ขอโทษด้วย ช่วยดู
Shut down.
วอลไฮ
Nice assist.
Double kill.
สวย
Shut down. Triple kill.
Nice assisting.
An ally has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
Nice assist. Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เยี่ยงชีพ
โจมตี
Have your back.
Your tower has been destroyed.
เคลียร์เลน ก่อน
จงส่องสว่าง
You have been defeated.
ขอโทษด้วย ถอย ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี
Infinite Slayer has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ถอย ถอย
ปกป้องอิทานอร์เยี่ยงชีพ
ถอย ถอย
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ถอย เคลียร์เลนก่อน
พงไพรมีทุกสิ่งที่
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวตามไป เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน ความไม่แน่นอน
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตกลงแล้ว super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
An enemy has been defeated. Double kill.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Here's some fresh air!
An enemy has been defeated.
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทาง
ระวังพุ่มไม้ด้วย เคลียร์เลนก่อน
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
รวมตัว รวมตัว เคลียร์ creep เลนมังกรที
หว่านเมล็ดความสุข ข้าน่าจะหายไป สักพักใหญ่ๆ
รวมตัว ถอย เคลียร์เลนก่อน รวมตัว
Here's some fresh air!
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
ระวัง Dark Slayer ให้รวมตัว
An ally has been defeated. Onslaught. You have defeated an enemy. Double kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Nice assisting.
โจมตี Dark Slayer ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated. Dominating.
Infinite Slayer has been defeated.
แต่ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เคลียร์ creep เลน Dark ที รวมตัว
จริงๆไม่น่าได้แบบ
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย
An ally has been defeated.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทาง
skill ultimate ยังไม่พร้อม รวมตัว
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ความไม่แน่นอน
กำลังไป ป้องกัน เอเลนดอร์
ข้าน่าจะหายไป สักพักใหญ่ๆเลย
เคลียร์เลนก่อน
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
โจมตี เคลียร์ครีปเลน Dark ที รวมตัว
ดีทุกสิ่งที่ต้องการ มึนละสิ เอาไปกิน เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
รวมตัว รวมตัว
จงส่องสว่าง ไปแล้ว
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวตามไป
เคลียร์ครีปเลนมังกรที ถอย
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ ความไม่แน่นอน
You have been defeated.
เคลียร์ครีปเลนกลางที กำลังไป
An enemy has been defeated.
ปกป้องอิทานอเยี่ยงชีพ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
An enemy has been defeated.
รวมตัว เคลียร์ creep เลนกลางที
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
รวมตัว
แต่ความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
Nice assist.
Here comes the wind.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปเลย เยี่ยม
Shut down. An enemy has been defeated.
ดูความไม่แน่นอน
Proud of your
เดี๋ยวตามไป
An enemy has been defeated.
โจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
รวมตัว
Hold on to your hat.
Victory!
ปกติผีเสื้อฝันหรือเปล่านะ แล้วมันฝันถึงข้าบ้างหรือเปล่า